มาค่ะ เปิดประวัติ kurarachibana นะคะหนึ่งในรองอันดับหนึ่งของการประกวดนางงามจักรวาลที่คนทั้งโลกเสียดายมากที่สุดค่ะ kurarachibana นะคะก็เป็นนักศึกษาที่เรียนจบด้านปรัชญาแล้วก็ศึกษาศาสตร์จาก Sophia University นะคะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับแบบ job offer หรือว่าการเสนอให้เขาทำงานในที่ต่างๆนะคะ แต่เธอก็ปฏิเสธเพื่อที่จะมาประกวด Miss Universe Japan นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของญี่ปุ่นในการมาประกวด Miss Universe ที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาในปี สองพันหก ค่ะ ซึ่งตอนที่เธอมาประกวดเนี่ยเรียกได้ว่าเธอก็เป็นหนึ่งคนที่แฟนคลับเยอะมากๆนะคะ แบบหาได้ยากมากๆที่นางงามญี่ปุ่นจะมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ เพราะว่าตอนเธอมาประกวดเนี่ยเธอก็สามารถวาดลวดลายโดดเด่นในรอบเก็บตัวรวมไปจนถึงในรอบชุดประจำชาตินะคะที่เธอได้รับรางวัล Best in National Costume ก็คือได้รับรางวัลแบบชุดประจำชาติยอดเยี่ยมในชุดซามูไรของเธอ นั่นก็ตกฐานแฟนคลับได้เยอะมากๆ และพอมาวัน final เนี่ยเสียงกรี๊ดของเธอนั้นกระหึ่มมากๆ ไม่แพ้นางงามจากทางฝั่งละตินเลยนะคะ ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวออกมาเดินหรือพูดคนจะแบบให้ support เธอที่แบบรุนแรงมาก จนเธอถึงขั้นแบบขอพูดอะไรบางอย่างกับพิธีกรเธอบอกว่าขอบคุณถึงเสียงเชียร์แล้วก็เสียงกรี๊ดแล้วก็กำลังใจที่ส่งมาให้เธอนะเพราะมันแบบเยอะมากจริงๆเนาะแต่เธอก็สร้างตำนานนะคะ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารภาษาได้ถึง สี่ ภาษา คือภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส ญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะจึงทำให้เธอเนี่ยตอบคำถามกับล่ามอ่ะโดยที่ใช้คำตอบเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ล่ามของเธอเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นนะคะล่ามภาษาญี่ปุ่นก็เลยไม่ได้สามารถแปลให้เธอได้ แต่ว่าเหมือนรอบนั้นเป็นเพียงรอบสัมภาษณ์เฉยๆเออไม่มั่นใจมีการเก็บคะแนนหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่แบบรอบตอบคำถามที่เราเคยเห็นกัน มันก็เลยแบบปล่อยผ่านไปอะไรประมาณนี้ ซึ่งพอเธอพูดเสร็จเธอก็มีการพูดภาษาอังกฤษต่อแหละเหมือนให้คนเข้าใจว่าเธอต้องการจะสื่ออะไร เธอก็บอกว่าขอบคุณถึงเสียงพลังเชียร์ support ที่ส่งมาให้เธอที่ซาร่าได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเอง ในรอบตอบคำถามเธอก็ตอบได้ดีเลยนะคะ มีการถามเธอว่ามีอะไรที่เธออยากจะเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้ เธอก็พูดว่าสิ่งที่เธออยากที่จะเปลี่ยนแปลงนั้นคือเป็นเรื่องของการที่ผู้ชายบางคนเนี่ยมีเรื่องของพละกำลังด้วยธรรมชาติที่มากกว่าผู้หญิงแล้วใช้พลังตรงนั้นในการทำสิ่งที่เป็นแบบความรุนแรง ถ้าเราสามารถที่จะขจัดตรงนี้ได้หรือลดตรงนี้ลงได้ก็น่าจะทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้เออคือมีความเป็นเฟมินิสต์มากๆ I love แล้วเธอก็ตกไปที่ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าแฟนๆ หลายคนก็พากันเสียดาย แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านซูเลกาได้จริงๆ ในวันนั้นกับชุดโซ่เสน่หาที่มาค่อนข้างแรงจริงๆ นั่นจึงทำให้เธอตกเป็นตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง แล้วก็พอกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่น เธอก็กลายเป็นแบบเซเลบริตี้นะคะที่แบบทำงานในหลากหลายประเทศเลย เธอก็จะได้รับหน้าที่เป็นแบบคนที่เป็นนักข่าว หรือว่าเป็น reporter ไปสัมภาษณ์คนทั่วโลกเลย เรียกได้ว่าเป็นแบบนางงามญี่ปุ่นที่คุณภาพมากๆ สามารถทำได้หลายอย่าง แล้วก็ตรงกับบริบทของ Miss Universe ในตอนนั้นนะคะและหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งปีต่อมาริโยโมริก็เป็นมงของญี่ปุ่นต่อนั่นเองค่ะ ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด repost ให้ด้วยนะ